นวนิยายสืบสวนสอบสวน ซ่อนอำมหิต EP 6 นักสืบมอนโกเมอรี่ยืนมองตึก3ชั้นซึ่งอยู่อีกฟากของถนน ร้านพาโลมิโนเรสตอรองเบียดแทรกอยู่ระหว่างร้านอาหารต่างๆอันดาษดื่นบนถนนฟิฟท์อเวนิว บนชั้นดาดฟ้าของพาโลมิโน ช่างหลายคนกำลังสาละวนกับการติดตั้งจานดาวเทียมขนาดมหึมา พร้อมอุปกรณ์แปลกๆอย่างเคร่งเครียด ด้านล่างรถจอดเต็มทั้งสองข้างทาง เขาต้องขับกระบะกู้ชีพวน 2-3 รอบกว่าจะได้ที่จอด มอนโกเมอรี่ก้าวข้ามถนนตรงไปยังที่นัดหมาย เขาสังเกตเห็นชายใส่หมวกหนังและชุดหนังสีเข้มยืนใกล้กับรูปปั้นตุ๊กตาหิมะหน้าร้านขายไอศกรีม มอนโกเมอรี่รู้สึกว่าชายผู้นั้นได้ใช้สายตาจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ลงจากรถ แต่ตอนนี้เขารีบตั้งใจว่าหากกลับออกมายังเห็นชาย ผู้จ้องจาบจ้วงนายนี้อีก คงได้เข้าไปไถ่ถามหรืออาจวิทยุแจ้งสายตรวจให้มาจัดการแทน ท้องฟ้าคำรนกับมุ่นเมฆที่กดลงต่ำทำให้บรรยากาศอึมครึมเหมือนตอนกลางคืน หลายร้านเปิดไฟราวกับอย่างรู้ว่าอีกไม่นานสายฝนจะกระหน่ำหนัก ชั่วเสี้ยววินาทีที่นักสืบมอนโกเมอรี่ก้าวฉับๆเข้าไปในร้าน เมฆหนาหนักก็ปล่อยสายฝนถั่งโถมลงมาอย่างไร้ความปราณี โต๊ะอาหารชั้นล่างไม่มีที่ว่างทุกคนในร้านไม่มีใครแยแสการมาของเขา ต่างก้มหน้าก้มตากินอาหารในจานตัวเองอย่างเอร็ดอร่อย มอนโกเมอรี่มองขึ้นบันไดไป 2-3 ขั้น ทางด้านหลังพอมีโต๊ะว่างอยู่บ้างแต่เขาก็ยังยืนนิ่งกำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินกระทั่งพนักงานหญิงสาววัยรุ่นร่างแบบบางราวเส้นด้าย เดินเข้ามาถามด้วยรอยยิ้ม ด้านบนยังมีโต๊ะว่างค่ะกี่คนคะ พนักงานสาวพูดด้วยท่าทีเป็นมิตร ผมนัดกับคุณมิลเลอร์ไว้นะครับ คุณมอนโกเมอรี่ครับ ถ้างั้นเชิญทางนี้ค่ะ กล่าวจบ เธอหันหลังเดินนำไป ขึ้นบันไดแล้วเลี้ยวขวาก็เหมือนทะลุเข้าไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว ฉากกั้นระหว่างโต๊ะกับแสงไฟนวลสบายตา ฝาผนังทั้งสองด้านตกแต่งอย่างประณีตราวกับห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง ฉากหลังสีดำและจุดสีขาวเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่งแต้มเป็นรัศมีเหมือนดวงดาวกำลังส่องรัศมี ทำให้เกิดมิติมีความลึกและชวนให้จิตใจสบายขึ้น แต่กระนั้นสีบนผนังบางส่วนก็ยุ่ยออกมาบ้างอาจเป็นเพราะความชื้นทำให้เป็นจุดกระเทาะร่อนออก มองคล้ายจักรวาลทะลุเป็นรู ระหว่างฝาผนัง ประดับด้วยกรอบรูปดวงดาวต่างๆในมุมมองที่ชัดเจนแปลกตา ราวกับช่างภาพขึ้นยานอวกาศไปถ่ายมาด้วยตัวเองมอนโกเมอรี่รู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่กลางอวกาศอันกว้างใหญ่ไร้ที่สุด แต่แล้วความรู้สึกปลดปล่อยกลับพลันชะงักงันเมื่อภาพจากโทรทัศน์ที่แขวนบนเพดานเปิดขึ้น CNN กำลังรายงานข่าวสะเทือนขวัญโดยฝีมือของฆาตกรโฉดฮัสกี้ ภาพหญิงชราทะลุกระจกตกลงมา จากตึกถูกฉายซ้ำๆและยิ่งแย่กว่านั้นคือเขายืนอยู่ที่นั่น ร่างหญิงชราร่วงลงกระทบพื้นครั้งแล้วครั้งเล่า และเขายืนอยู่ตรงนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นกัน พร้อมกับผู้ดำเนินรายการซึ่งตีสีหน้าเศร้าสร้อย ภาพฮัสกี้ขึ้นจอหรา นำไปเปรียบเทียบกับฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งของรัสเซียที่ชื่อ ปีชุสกิน แห่งมอสโก เจ้าของฉายาไอ้บ้าแห่งบิเชสกี้ กับเหยื่อ 49 ราย มอนโกเมอรี่รู้สึกเต็มกลั้นกับภาพในโทรทัศน์จนแทบอาเจียน เมื่อผู้ดำเนินรายการพยายามเชื่อมโยงอสูรร้ายทั้งสองตนเข้าด้วยกัน ขณะนักสืบมอนโกเมอรี่ระอาจนต้องเอนหลังพิงพนัก ชั่วครู่นั้นเองเจ้าฮัสกี้ก็ถูกตั้งฉายาไอโรคจิตแห่งเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นที่เรียบร้อย ขอโทษนะคะที่ให้รอ มิลเลอร์กล่าวมอนโกเมอรี่ลุกขึ้นยืนจับมือทักทาย เธอเหลือบมองโทรทัศน์ชั่วครู่ก่อนนั่งลงตรงข้าม คงเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งยากมากนะคะ สีหน้าเธอแสดงความเป็นห่วง ผมชินกับเรื่องยุ่งยากซะแล้วล่ะครับ มอนโกเมอรี่พูด เขานิ่งมองคู่สนทนาถึงตอนนี้ต้องยอมรับว่าคุณมิลเลอร์เป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่ง เขาน่ารับกับดวงตาซึ่งดูสดชื่นเปี่ยมพลัง ทำให้เขารู้สึกโล่งใจเป็นเบื้องแรก สำหรับการสนทนาที่จะดำเนินต่อไป ภาพที่มอนโกเมอรี่วาดไว้ตอนขับรถมาคือผู้หญิงที่ตื่นตระหนกขาดความเชื่อมั่นมีดวงตาหลุกหลิกและหวาดผวาอย่างคนผจญกับเหตุการณ์เฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้ว แต่หญิงสาวผู้อยู่เบื้องหน้ากลับทำให้เขารู้สึกสดชื่นไปด้วย ขอให้ซักพยานผู้รอดตายมาอย่างหวุดหวิดหลังมื้อเที่ยงไปแล้วได้ไหมคะ มิลเลอร์เอ่ยด้วยรอยยิ้ม ตลอดมื้อเที่ยงเขาสังเกตว่ามิลเลอร์ใช้แขนอย่างคล่องแคล่ว โดยไม่มีวี่แววว่าเคยบาดเจ็บที่หัวไหล่ ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน เธอเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นท่าทีประหลาดใจของเขา ฉันจำเป็นต้องออกจากโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพราะเป็นห่วงร้านนะคะ เธอพูดขณะกุมช้อนส้อมในมือ ผมสบายใจที่คุณปลอดภัยและยังมุ่งมั่นดำเนินชีวิตได้อย่างน่าทึ่งมอนโกเมอรี่พูดด้วยความจริงใจ มิลเลอร์ยักไหล่และยิ้มน้อยๆ เขาจึงพูดต่อ และร้านของคุณก็ตกแต่งได้อย่างน่าทึ่งอีกด้วย ร้านนี้ฉันเป็นหุ้นส่วนกับน้องสาวค่ะ ซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมชาวอิตาลีซึ่งย้ายกลับประเทศ ฉันจึงจ้างพ่อครัวของเขาต่อ เผอิญเห็นว่ามีลูกค้าใช้บริการประจำอยู่แล้ว ร้านอยู่ในทำเลที่ดีและค่อนข้างลงตัว เพียงแต่ปรับเมนูให้มีอาหารหลากหลายมากขึ้นเท่านั้น ส่วนชื่อร้านก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ทั้งที่ไม่รู้ความหมายเลยนะคะ เธอหัวเราะ เจ้าของเดิม คงตั้งชื่อร้านด้วยความหมายที่ดี หลังจากนั้นตกแต่งเพิ่มเติมก็เฉพาะชั้นที่เรากำลังนั่งอยู่นี่ทั้งหมด ตามรสนิยมของน้องสาวนะคะ มอนโกเมอรี่พูดกลั้วเสียงหัวเราะ เพียงคาดเดา แต่เธอกลับรับคำอย่างแข็งขันด้วยปิติ ใช่ค่ะ เธอชื่อดอลลี่ ตอนนี้อยู่ข้างบนโน่นน่ะ สถานีอวกาศนานาชาติ เธอชี้นิ้วขึ้นก่อนหยิบก้านแก้วไวน์บรรจงดื่ม เป็นเรื่องที่วิเศษมากๆครับ เธออยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ยังเด็ก มีความคิดเรื่องสร้างเมืองใหม่ที่สมบูรณ์แบบนอกโลกใบนี้นะคะ มิลเลอร์พูดด้วยรอยยิ้ม แสดงว่า เธอไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนะสิครับ ฉันไม่อยากให้เธอรับรู้ความเลวร้ายในบ้านหลังนั้นหรอกค่ะ เราผูกพันกับบ้านหลังนั้นนะคะ แต่สีหน้าเธอเริ่มส่อแวววิตกกังวลเป็นครั้งแรก ผมต้องขอร้องคุณมิลเลอร์ว่าอย่าเพิ่งไปที่บ้านหลังนั้นในช่วงนี้ ทางตำรวจจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อให้ได้ตัวคนร้าย เพียงแต่ขอความร่วมมือเรื่องข้อมูลเท่าที่คุณทราบก็พอครับ มอนโกเมอรี่ ล้วงเอาเครื่องบันทึกเสียงออกมาวางใกล้ๆกับมิลเลอร์ ได้ค่ะ มิลเลอร์วางช้อนกับส้อมไว้บนจาน หยิบผ้าขึ้นเช็ดปาก เห็นได้ชัดว่าเธอมีอาการเกร็งเล็กน้อย มิลเลอร์นิ่งคิด ขยับตัวเล็กน้อยและเริ่มเล่า คืนนั้นประมาณ 2 ทุ่มไฟในบ้านดับ ฉันกำลังสระผมเลยไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่ามีฟองแชมพูอยู่เต็มหัว ฉันงมอยู่ในความมืดจนเสร็จธุระ ขณะที่ออกจากห้องน้ำฉันรู้สึกมีอะไร บางอย่างผิดปกติ พยายามเงี่ยหูฟัง เป็นคล้ายๆคนกำลังหายใจแรงๆอยู่ใกล้มาก ฉันกรีดร้องออกมาเมื่อรู้ว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านคือ ฉันทำอะไรไม่ถูกระงับความกลัวไม่อยู่แล้วและ เธอ หยุดพูดชั่วคราวเพื่อปรับอารมณ์ และเริ่มมีน้ำตาคลอเบ้า ฉันกลัวมาก คิดว่าตัวเองจะไม่รอดแน่ ตอนรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวไหล่ ฉันพยายามหนีเข้าไปในห้องนอน แต่เขาก็ตามมาพร้อมเสียงหายใจแรงขึ้นจนกลายเป็นคำราม ฉันไม่ได้ปิดม่านที่หน้าต่าง แสงไฟถนนส่องเข้ามา เขาเป็นคนตัวใหญ่มาก ใส่หมวกคลุมหน้า ฉันวิ่งไปที่หน้าต่าง เปิดมันออก หันกลับมาในจังหวะที่เขาตีฉันด้วยโคมไฟตรงนี้ค่ะ เธอชี้ที่หน้าผาก บาดแผลเล็กๆกับรอยช้ำนูนขึ้นมา โคมบนหัวเตียงคงเป็นกระเบื้องเคลือบอย่างบาง จึงไม่ได้ทำให้ฉันเสียหลัก ฉันแข็งใจตะโกนต่อ เขาจับฉันเหวี่ยงไปกระแทกตู้เสื้อผ้าและล้มลง เขานั่งทับบนตัวฉัน ดูเหมือนกำลังลังเล ใช่ เขาทำมีดหลุดมือไปตั้งแต่ตอนไหนไม่ทราบ จู่ๆฉันก็คิดถึงหน้าน้องสาว ขณะนั้นเองที่รู้สึกว่าตัวเองต้องรอดให้ได้ เผอิญมีแสงไฟกับเสียงตะโกนเรียกมาจากด้านนอก เขาหยุดชะงักทันทีและดูสับสน หันกลับไปที่ประตูดูเหมือนเขาจะเจอมีด นั่นคือช่วงที่ฉันกระชากหมวกคลุมหน้าเขาออก เขาร้องว่าไม่ เสียงดังลั่นใช้แขนปิดหน้า พุ่งไปที่ประตูคว้ามีดแล้วรีบหนีออกไป เธอพูดจบถอนหายใจโล่ง ก่อนใช้สองมือปิดหน้านิ่ง นักสืบมอนโกเมอรี่ลุกขึ้นใช้มือแตะที่ท่อนแขนคุณมิลเลอร์เบาๆ มันจบแล้วครับ ความเลวร้ายผ่านไปแล้ว และตอนนี้คุณปลอดภัย มิลเลอร์พยักหน้า แต่น้ำตาหยดลงบนตัก ข่มกลั้นอารมณ์ก่อนพูดด้วยเสียงที่สั่น ฉันว่าฉันจำเสียงร้องของเขาได้ มันเป็นน้ำเสียงของความผิดหวังอย่างเจ็บปวดที่ไม่สามารถฆ่าฉันได้ คุณเห็นหน้าเขาไหม เห็นไม่ถนัดนักค่ะ ตอนที่ลุกออกจากตัวฉัน เขาใช้ท่อนแขนสองข้างปิดหน้าไว้ แต่คุณคงเห็นจากบุคลิก พฤติกรรมน่าจะสรุปเพศได้ไม่ยาก ชายค่ะ ใช่เขาเป็นผู้ชายไม่ผิดแน่ คุณแน่ใจนะครับ มอนโกเมอรี่ถาม มิลเลอร์พยักหน้า แล้วอย่างอื่นล่ะครับ เช่นว่าเขาโครงหน้า ทรงผม สีผม และพฤติกรรมทางกายภาพที่จดจำง่ายหรือผิดปกติอื่นๆ ฉันพยายามนึกอยู่ค่ะ เธอนิ่งชั่วครู่ ผมเป็นกระเซิงแบบไม่ค่อยใส่ใจดูแล หน้าผากสูง ผิวขาว แต่ฉันไม่เห็นโครงหน้าแบบชัดเจนนะคะ เพียงแต่เห็นเคราสีทอง ไม่แน่ใจค่ะ สีทองคล้ำๆแต่ไม่แดงจัด ผมกับสีเดียวกัน ช่วงอายุราว50 เขาแข็งแรงร่างสูงใหญ่มากค่ะ เขาใส่ถุงมือไหมครับ ใส่ค่ะ เป็นถุงมือหนัง มีทรัพย์สินอะไรหายไปบ้างหรือเปล่า ไม่มีค่ะ ไม่มี ผมก็มีความคิดอยู่เหมือนกันว่านี่ไม่ใช่การกระทำของนักย่องเบาที่บังเอิญพบเจ้าทรัพย์เข้า แต่การตัดไฟและรู้ตำแหน่งว่าคุณอยู่บริเวณไหนของบ้านในเวลาไหน บอกเป้าประสงค์ถึงการวางแผนเอาไว้ก่อน ผมสงสัยเท่านั้นนะครับว่า คุณมีคู่แข่งทางการค้าหรือเปล่าประเภทว่าเขาอาจมีความสุขมากกว่าหากคุณหายตัวไปซะทำนองนั้น ฉันไม่ได้ทำธุรกิจอื่นนอกจากร้านอาหารและก็ไม่ได้สร้างศัตรูอะไรอย่างที่คุณว่าด้วย เพราะร้านแถวนี้ต่างก็มีลูกค้าแน่นทุกร้านในย่านนี้ ฉันว่าพวกเขา คงไม่มีเวลาคิดฆ่าใครที่เป็นคู่แข่งหรอก นอกจากหมกตัวอยู่ในครัว แต่ในชั้นนี้ ผมคงตัดข้อสันนิษฐานนี้ทิ้งไม่ได้ และประเด็นอื่นอีกที่ผมไม่อยากคิดถึงมัน เช่นอะไรคะ พูดมาเถอะค่ะ คุณเป็นเป้าหมายของฆาตกรต่อเนื่องคนใดคนหนึ่งเข้า และส่วนใหญ่ ผมติดตามส่วนใหญ่และส่วนใหญ่เฝ้าติดตามเหยื่ออยู่นับเดือน ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในหลายคนที่ตำรวจยังจับตัวไม่ได้ อย่าง The Green River Killer หรือเปล่าคะ ประโยคที่มิลเลอร์พูดทำให้มอนโกเมอรี่ถึงกับสะอึกและนิ่งไป The Green River Killer เป็นเหมือนหนามยอกอกเขา ฆาตกรต่อเนื่องเพียงรายเดียวในคดีที่เขารับผิดชอบยาวนานที่สุด มันเริ่มขึ้นเมื่อปี 1982 และ 48 ศพ เป็นจำนวนอันอัปยศสำหรับเขา เป็นฉากควันที่บดบังความทรนงในอาชีพตำรวจของเขา ด้วยเหยื่อทั้งสิ้นที่ถูกฆาตกรรมทุกคนล้วนเป็นผู้หญิง มอนโกเมอรี่ปิดเครื่องบันทึกเสียง เอาใส่กระเป๋าเสื้อโค้ทด้านใน ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับคุณมิลเลอร์ กับอาหารมื้อเที่ยงอันแสนอร่อย คุณกรุณามากครับ วันหน้าผมจะพาเพื่อนที่กรมแวะมาใช้บริการบ้าง มอนโกเมอรี่ยืนขึ้น ยินดีค่ะ ฉันรู้สึกอุ่นใจที่ได้ช่วย อย่างน้อยก็โชคดีที่รอดมาได้ นับแต่นี้หากมีอะไรไม่ชอบมาพากล คุณสามารถติดต่อไปที่สถานีได้ตลอดเวลา สัญญาณเตือนจะเข้าถึงสายตรวจที่อยู่ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด และหากคุณนึกอะไรได้เพิ่มเติม ติดต่อมาที่ผมได้โดยตรง เขายื่นนามบัตรให้มิลเลอร์ แล้วฉันจะติดต่อไป นักสืบมอนโกเมอรี่เปิดประตูกระจกออกมาสู่บรรยากาศฉ่ำฝนด้านนอกร้าน เขาดึงปกเสื้อขึ้นคลุมหัว เดินผ่านช่องว่างระหว่างตึกไปตรงตำแหน่งที่จอดรถ รอจังหวะรถว่างแล้วรีบข้ามถนนไปโดยไว ก่อนเปิดประตูรถ เขามองขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของร้านพาโลมิโน ช่างเทคนิคทำงานของพวกเขาเสร็จแล้ว จานดาวเทียมขนาดใหญ่กำลังหมุนอย่างช้าๆ ไปพร้อมกับตัวรับสัญญาณกลมโตเหมือนลูกโบลิ่ง มอนโกเมอรี่เหลียวมองชายที่เคยยืนมองเขาอยู่ ใกล้กับตุ๊กตาหิมะหน้าร้านไอศกรีม บัดนี้ชายผู้นั้นไม่อยู่ที่นั่นแล้ว